เอา เอา เอานะฮะ
พ่อ เล่นปากกาเล่นมุก
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมต้นเงินดีวันนี้ อยู่ในเซิร์ฟเวอร์เอาชีวิตรอดอีกแล้ว
เออ เก่า หรือว่าเก่า
เย่เย่โอเย่ตอนนี้ก็รอคุณพีทเข้ามา
เจ้าดับ
รอคุณพีทเข้ามา โอ้โห
อ๋อ
รู้เห็นชะตากรรมเลย
จะแล้วก
รู้เลยว่าใคร็ทำ
ใช่แล้ว ขี้
รู้สึกว่าคิดถึงน้องเขียวอีกแล้วอะ
ขี้เลยเหรอ ขี้เกอร์ เข้ามายังโนยังไม่เข้าโอเค ดูต่อไป อุดให้ด้วย
ดูปึ๊บ
อุดเลยอุดยัง
ผมยังใช้ได้ใช้อุดอีก
อุดเสร็จยัง
โอ้ยชิด
อุดเสร็จยัง
เสร็จแล้ว
ไหนนะ
<laughs> ไม่แน่
โอ้ my god โอ้ขี้อะไรแล้วโอ้ยฟัก
เย่ อุดเสร็จแล้ว
ต้องฉีดผิดฟัก ฉีดฟัก เข้าเกมมายังหรือดูให้หน่อย ยังไม่เข้าใช่ไหม
ยังไม่เข้าเลย
ฮะ ยังไม่เข้าเลยเหรอ
ระหว่างที่คุณพีชกำลังเข้ามานะคะ เราจะไปดูฟาร์มไข่ นี่นะคะเราก็ได้ปรับปรุงไปเยอะทำฟาร์ม
ทำใคร
sugar cane <laughs> แล้วก็มีฟาร์มวัวด้วย
น้ำวัวเหรอ
ซึ่งมาทำไมก็ไม่รู้
นม น้ำวัวเหรอ เอาหลุดหลุดไม่เป็นไรเดี๋ยวเข้าไปใหม่
โอ้15 ฟอง
15 ฟอง
ทำพีชได้เลยนะเนี่ย
เออ
อุ้ย ใครเข้ามาวะ เย่
พี่หลุดต้อง
เอ้าแม่งหลุดแทนเข้า <laughs> แม่งเข้ามาแล้วแม่งก็หลุด
ต้องคิดว่าน้องพันน่าจะเทพกว่าโตแล้วล่ะตอนเนี้ย
ทำไมหรอ
พัดเอาไปดูเลย โดนได้ใจเลย แต่น้องพัดแหลกแน่นอนและโดนพาตายก่อนแน่นอน
มันเจอแบบเป็นกันอะแล้วคือมันภาพเอฟเฟกต์เยอะมาก สวัสดีคุณพีท
เข้ามาแล้ว โอ้หวัดดี
โอ้ฉัน ที่แฟนในตัวคน
ซ่อนอยู่ในตัวคนแล้วทำไมพี่ไม่เปิด
ขอตัดคลิปแป๊บนึงนะฮะ
ตาทำไมอ่ะต้อง
คือท่านผู้ชมฮะสว่างพอไหมยังไม่พอใช่ไหมครับ
เดี๋ยว
พอยัง
ฟาร์มวัว
สว่างเกิน
ฟาร์มว่าพี่ใช้ texture
แค่นี้ก็พอ
no texture โอ้โหต้องเนื้อวัวมาจากไหน
ฮะ
เนื้อวัว
ฮะเว้ย
เฮ้ย
มาจากไหนวะ
เนี่ยพี่ลงไปในคอกวัวเนี่ย เอาบาย
เราเปล่าทำ เดี๋ยวไปดูฟาร์มข้าวพี่ก่อน
ฟาร์มข้าวไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไปเอง
แมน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 
ไม่ต้องแมนเยอะ ไม่ต้องแมนเยอะมันเดี๋ยวฟากเกิน
แม่งแม่งแม่งเลย
จากแบงค์กลายเป็นแม่งเลยเหรอ
ถ้าแม่งก็แม่งเลย
ฟาร์มอยู่ไกล ไม่เป็นไรหิวตายก่อนแน่
โอเคอยู่นี่แหละ
ต้องพอพีทมองไปจาก มองไปดูหลอดอาหารตัวเองพีทเห็นได้เลยว่า
โอ้คือเราก็ได้เอาเมล็ดข้าวนี่มาปลูกเต็มเลยนะฮะ
เปล่าพี่ปลูกเอง เอาผมปลูกเอง
แล้วหลังจากแล้วคือเราก็ไปหาเชือกมาได้เส้นหนึ่ง
แล้ว
ซึ่งมันลำบากมากใช่ปะ
เออ
กว่าจะไปหาได้แต่ละทีแม่โคตรลำบากเชือกเนี่ยี
แล้ว หวัดด หมาผมครับผมตีเองเนี่ยนี่เดี๋ยวมันก็กัดแล้วครับ พิษมีมนต์อยู่ไปใส่แป๊บ
มาฉันขอเชือกได้ไหม
ไม่เอาอย่าต้อง
อ่ะงั้นมา ถ้าไม่ให้หมามา
ไม่เอาม้าไม่มีต้อง
ปึ๊บปุ๊บ
เราไม่มีม้า
นี่แน่
แล้วเราจะเอาเมล็ดข้าวอ๋อเอาเมล็ดข้าวจากฟาร์มเนี่ยไปเลี้ยงอันนี้
อียาอียาโอปะปาปาบีปะปาปาบีอีแบบเดียว
โอ้ย คนผู้ชมงงไหม คนดูงงไหม
ผมยังงงกับตัวเองเลย
งงเด้งงเด้
บอกเลยว่าร้องเพลงไม่เป็น
งงเด้งง
งงดิงงเด้
โอ้ย
เออ
โอ้
แอล
เออลืมต้องพีชมีเนื้อแต่พีชไม่กินอ่ะ เพราะฉะนั้นพีชจะเอาไปให้หมาของพีชเลย
เออ แอปเปิลเพ
ชึบเอา
แม่ไม่ให้ตัวเองกินเลยท่านผู้ชมแม่ไม่ให้ตัวเองกินไม่ให้หมากิน
เอาพีชมีเค้กอยู่เอาวาง วาง
อุ้ยไม่ใช่ละครับพี่
รู้ป่ะต้องพีชวางไว้ไหน
อ่าฮะ
บนพื้นดิน
เฮ้ย
แล้วก็กระทืบ กระทืบกระทืบดีให้ดูเลย
เจริญจริงๆกินด้วยนะ
ใช่โตมาดูป่ะกระทืบ กระทืบกระทืบกินก็ได้อ่ะกิน
มันอาจจะเค็มๆหน่อยก็แล้วกัน
อู้หูพี่กินตั้งเยอะต้องดู
แม่งเค็มเค็มป่ะเค็มป่ะรสชาติเป็นไง
ขี่หมามาเลยต้อง
โอ้โหขี้หมามาเลยเหรอ
ขี่หมามาเลยต้อง
ขี้หมา
ขี่หมา
ขี้หมา
ขี่หมาเลยล่ะ
ใครจะขี่หมา แต่ดูใครขี่หมา
ไป
คนไง
ก็ถูกอ่ะ
เพราะเราดูในคลิปมาคนยังขี่หมายังขี่เต่าเลย
เอื้อ เธอทำอะไร
ใครมาอ๋อ
อู้ รอด้วยโต
นี่เป็นเซิร์ฟผมนะคะไม่ต้องสงสัยโอ้โห
คนเนี้ย ใช่เซิร์ฟคนอัดยูทูบก็ต้องไอ้นี่อยู่แล้วถ้าคนอัดก็ต้องนั่นแหละนะเอานอนไม่ได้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  ทำไมยังนอนไม่ได้นอนไม่ได้ถ้านอน
มันยังไม่หมด ให้มาหันมานิดหน่อย
นอนไม่ได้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 
หันมานิดหน่อยกินยั่วเลยกินยั่วนี่ไหน
ไหน
เนี่ยกินอาหารหกไปนี่ไหนนี่ไหนนี่ไหน
มันไม่หกนะเอาหกละขอนี่
นี่ไหน
อะไรวะนี่เนี่ย
กินข้าวกินข้าว
กินข้าวบนเตียงนอนได้ละโมเซลแน่โอ้ไม่โมเซล
ไม่หมู
แต่ไอ้โตก็ไม่โมเซลโอ้ไม่โม ซาบู
โอ้ชาบูชิลงแป๊บ
โอ้ ลงแป๊บ
บิงซูบิงซู
ยิงสู้ ขุดเมืองดีกว่าวันนี้ ขุดเมืองใช้พวเนี่ยขุดหิน
เอ๊ะเราว่าเราทำกล่องเพิ่มดีกว่า
อ่ะ
ทำกล่อง
โอเค
งั้นเราปรับปรุงบ้านนะ
โอเค โอเคเดี๋ยวไปขุด
เราจะเอาข้างบนเป็นห้องเก็บของ
โอเคเดี๋ยวไปหาลาวาแบบอู้ขนแก่ไปจากไหนวะ
เจ้าจะไปหาเราทำไม
ฮะ
หาเราทำไม
เอามาทำเพื่อปั้มหิน
อ๋อ
โอ้ยทีเนี้ย
ให้ช่วยบอก
ไม่เป็นไรหาเองก็
เอ้
ลืมไปมีเมืองอยู่
ย
มีเมืองอยู่
นี่ไงมันได้ทางขึ้นห้องเก็บของ
โอ้ย
อยู่ตรงนี้เลยบันไดทางขึ้น
โอ้ย
โอ้ยทำไมโอ้ยทำไม
ป่าบ้านไม่มีครับโอ้นี่ต้องนี่มันสระน้ำใช่ไหม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย มั้ง
มาดอนลง
ใครทำว่าอยากรู้นี่แหละ
พียังไม่ได้ทำ
เอ้าแล้วใครทำ
น่าจะมิวแล้วล่ะ ทำเฉยๆเราไปหาเหมืองดีกว่า
เดี๋ยวไปด้วยได้ปะ
เอ้ยเดี๋ยวลืมเลยว่าพีชมีเมล็ดข้าวให้ไก่กินก่อนเห็นไก่เลือดมันแบบเหลือน้อย
โอ้ปากปาก
พี่ปักพี่ปักพี่ปัก
มาให้ตัวนี้ก่อนดี
ให้หมดอะให้หมดอะเอาเด็เอาเด็เอาไปเอาไปไปเห็น
โอ้
โอ้โหเลือดน้อยกันทางนั้นอันนี้ไก่ตัวเล็กไก่ตัวน้อยนี่ก็กินนี่ก็กินนี่ก็กิน
โอ้ย รู้จักผู้เชี่ยวชาญนะ
ฮะใคร
ผู้เชี่ยวชาญไหมกัน
โอ้ my god สู้ความแรง
เอาจุดแป๊บนึงโอเช
โอเค เลือดเพิ่มเพิ่มค่ะ
ก็เก็บของ
เอ้ยลูกไก่ลูกไก่
บันไดบันได
เอ้ยลูกไก่ลูกไก่โตสักเถอะไปฟักไข่
เดี๋ยวนี่
โอ้โตโอเคโตละไปละ
มันหัวเบ่งจะตายอยู่แล้วคุณไม่คำนึงถึงไก่เลย
อ้าขอโทษ ไม่
โอ้พระเจ้าคุณมันเลว ไอ้บ้าเอ้ย เลว
ยังไม่จบใช่ไหม
ยังไม่จบมั้ง
โอเคยังไม่จบ
แต่จะจบแล้ว
ฮะ
ซีซั่นนี้จะจบแล้วมั้ง
โอ้บายยังไม่จบต้องเอาถึง part ที่64
70เลย
ไม่เอาเอา100เลย
โอ้โห
ต้องเอาสัก 100
ความฝันของคืออยากเป็นคอมพิวเตอร์พี่ออย
อยากเป็นเหมือนกันนะ ว่าต้องมี
เอาประตูไปลงเมืองด้วยดีไหมเนี่ย
ทำไม ฟาร์มวัวรู้สึกว่าเราได้วัวน้อย นั่นใช่วัวไหมไม่ใช่นั่นเป็นใบไม้
เอากระจกไปด้วย
คิดว่านั่นเป็นวัวต้องเห็นใบไม้เป็นวัวได้ไงวะเนี่ย
เหรอ
อู้นั่นวัวนู่น
เหม็น
นู่น
เจ็บข่าว
เมืองไหน
เออ
เออเออเอ้ยเมืองไหนวะ จำได้ว่า
เห็นสาวปะ
เสาไอเสาแท่งยาวๆนี่มันเหมือนกับดีโดจัง
จะมาหาแล้วก็ได้ โอ้ชิต
อ๋อ เรื่องนี้โอเค
เอ๊ะเขาแหละอยู่ในเมือง
แป๊บ นี่โอเคจำได้แล้ว
โอ้ยเสาสัญญาณมันรับไวไฟได้หรือเปล่าวะ อยู่ไหน
อยู่ในเมืองอันแสนมืด
เห็นชื่ออะไร
ทำไม texture มันมืดจังต้องปักทอให้มันเปลืองๆหน่อยแล้ว
อ่ะ
texture
ลืมทอสมา
โอ้ เป็นไงพี่พูดถึงทอนี่ลืมเลย โอ้
อ่ะลงเหมืองตัวเปล่าแหละ
อะ
เขาบอกว่าอย่าลืมปักทอช
ใช่ถ้ากินแค่ potion มันก็ต้องปักอยู่ดีอ่ะ
แต่เราเอาไม้ลงมาแทน
เออเหรอแต่พีท
นะคะ
ไม่มีเอ้ยมีฐาน พีทมีฐาน
งั้นเราขอทานได้ปะ
เอาเท่าไหร่ครับ
มีกี่อันนะ
32 ของในตัวเต็มอ่ะ
งั้นแบ่งเลย แบ่งเป็นสองอัน
อืม โอ้
งั้นขอ21
11โอเคไปละเอาแบบหนึ่งไม่ตัวเลย
ไปหามัน
เฮ้ยโต้งไม่เป็นไร
อาลีบาบาอาลีบาบา
เอาบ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 าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งของนกตัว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 
โอบาบา โอ้ย ไอทำหาเลยเนี่ย
ของนกตัวของนกตัวของนกตัวไก่ ของเต็มตัวต้องไปขอปลาไข่ควาย
ทำร้ายสัตว์
ทำไมอ่ะ
บ้า
เพียงไข่ใส่ไม่ดีอ่ะ
ขอมือ
ไก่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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยขอ
ไก่ไก่ ขอไก่ลูก
มันไม่ได้อยู่กับเราก็ด้วยกัน
เจอ โอเค ไปหาน้องเขียวดีกว่าเผื่อเจอ
โอ้ไปหาคนเดียวเถอะนะ
โอเคเอ้ย
ขอไอ้นะแล้วอยากกลับมาด้วยนะ
ไม่ขอกลับกันนะ
โอเค
งั้นเริ่มหาแต่ตรงนี้
ปั๊บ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 โอ้
นี่ ไปหาน้องเขียวเพื่อไปกอดมัน
หนึ่งชุดพอดีเลย
ต้องพี่เจอทานมาคุดิคุดิคุดิ
อ่าฮะมาแล้วติดหิน
อ้าว
เราหาลงมากันปะ
พีทเอามา15ชิ้น
โอ้ยตาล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  ไอ้ คนบ้า
ใช่ต้องขอโทษ
อย่างฉันนั่นแหละ
ใช่ต้อง ถูกว่า
เอ้าขอบคุณที่ชมอ่ะ
ใช่แล้วฉันชมฉันไม่ได้ว่าและไม่ได้ด่าแต่
คือความจริงความจริงนี่โกรธนะ
บ้าไม่ได้โกรธ
ความจริงนี่มาโหชิคเก้นอยากขุดฐาน
ไม่ได้โกรธ ไม่ได้โกรธเลย ต้องขุดแร่ชิคเก้นเหรอ ชิคเก้นโบ๊ท
ล่า ชิคเก้นเหรอ
ชิคเก้นโบ๊ท
อ๋อในเพลงใช่ปะ
อะไร
คิดถึง skin เก่าอ่ะ
ทำไมอ่ะ เอาเบ็ดตกวาวไปเอาขนแกะไปน้ำตาลลูกธนูเอามา
เฮ้ยทานอยู่บนเพดาน
โอ้พี่เอามันฝรั่งมาด้วย
คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะฮะ
แต่เมื่อวานนี้1 ชั่วโมงเล่นกันเลย
สุดๆจะ OMG นะฮะ
ไปหาน้องเขียวต่อไปแต่
คืออยากให้โปรแกรมนี้มันอัดแบบ1 ชั่วโมงได้
แล้วมีโปรแกรมไหนบ้างอะที่อ่าน1 ชั่วโมงละ
ก็ใครมันจะไปรู้แหละ
โอเคเอา32 นาทีก็ได้นะ
อัดแบบ4 ชั่วโมง5 ชั่วโมง
โอ้ไม่ฟัง
ฟรี
อู้เจอเหล็ก
โอ้เจอหิน
เอา ไอหินนี่ไม่ต้องบอกว่าเจอก็ได้ต้องมาเจอตลอด24 ชั่วโมง โอ้โหเหล็ก
ไม่24 ชั่วโมง
เฮ้ยเจอเหมืองไอ้เอ้ยต้องเหมืองเชื่อเหมือง
เดี๋ยว
แล้วก็เจอ creeper แล้วก็เจอ creeper
ตอนนี้ขุดลงไปแบบยาวๆ
พี่ไม่น่าบอกเลยว่าไปหาน้องเขียวแป๊บ
ทำไม
เจอเลย
โอ้โหชิต
ไปแล้วให้มันระเบิดตัวแป๊บนะ
เฮ้ยเจอ อีก
ให้มันระเบิดแป๊บ น่าเห็นแล้วนาโต้ง อู้สวัสดีน้องเขียวอ้าระเบิดนะ
คือดูจากเสียงคงจะแบบ
โอ้เฮ้ยต้องพยักหน้าได้ด้วย เจอพยักหน้า
ใครอะ
creeper
เหรอ
พยักหน้าแบบรัวเลยอะโต้ง